สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพามาดูเตา จากน้ำมันเก่านะครับ ไม่ว่าจะเป็นน้ำมันพืชหรือว่าน้ำมันเครื่อง รถยนต์เก่านะครับ สามารถที่จะ มาเป็นเชื้อเพลิงของเตา จากน้ำมันเก่าได้นะครับ มาดูขั้นตอนการใช้งานได้เลยครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ก็ปล่อยน้ำมันลงไปที่เครื่องผ่านก๊อกวาล์วน้ำมันนะครับ แล้วก็ใช้กระดาษเศษหรือกระดาษทิชชู่นะครับ เป็นเชื้อเพลิงในการจุด อันนี้ผมใช้กระดาษ ที่ใช้งานแล้วนะครับ จุดไฟเข้าไป ใส่กระดาษเข้าไปสัก 2-3 แผ่นอยู่ในหม้อเตานะครับ พอปล่อยให้ มีการ อุ่นน้ำมันที่อยู่ในเตานะครับ ก็คือปล่อยให้ไฟ ไหม้กระดาษที่อยู่ในเตาไปสักประมาณ 10 ถึง 20 วินะครับ แล้วสักพักก็ค่อยมาเปิด ตัว พัดลมนะครับ พัดลม ที่เป่าเข้าไปในหม้อเตานะครับ ก็จะทำให้ เกิดการเผาไหม้น้ำมันที่อยู่ในหม้อเตานะครับ เกิดเป็นเปลวไฟขึ้นมาแบบนี้นะครับ อันนี้ผมทดลอง นำหม้อ ใส่น้ำมาต้มดูนะครับ ไฟก็ถือว่าแรงดีมากนะครับ ปล่อยไปต้มไปสักพักหนึ่งก็น้ำก็เดือดตามที่เห็นในภาพ เดี๋ยวคลิปหน้าผมมาสาธิตอันตรายจากการใช้เตาจากน้ำมันเก่านะครับ แล้วก็ขั้นตอนวิธีการทำ ว่ามีขั้นตอนยังไงบ้างนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ได้เลยนะครับ ขอบคุณ